วิธีดูโพสต์ที่ลูกค้าเช็คอินร้านเราใน Facebook เวอร์ชันใหม่ มีวิธีการดูยังไงไปดูกันเลยครับ ซึ่งหลังจากที่ Facebook เขาอัปเดตเปลี่ยนรูปแบบหน้าตาใหม่หมดนะครับทำให้จากเดิมที่เราเคยดูโพสต์ที่ลูกค้าโพสต์แล้วก็เช็คอินร้านเราเนี่ยดูง่ายนะครับ กลายเป็นดูยากขึ้นกว่าเดิมเลยนะฮะไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไม แต่ว่าวันนี้เราจะไม่พูดเรื่องเก่านะครับ ปล่อยมันมันไหนๆมันก็อัปเดตแล้วเราแก้ไขไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในรูปแบบใหม่เนี่ยเราจะสามารถดูโพสต์ที่ลูกค้าเช็คอินได้ยังไงนะครับ โอเค หลังจากที่เปิดมือถือขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเช็คอินลูกค้าในแอป Facebook ตามปกติก่อนนะฮะ สมมติเข้ามาเนี่ย ถ้าเผื่อว่า ลูกค้ามีการเช็คอินเกิดขึ้น มันก็จะมีการแจ้งเตือนตรงกระดิ่งทางด้านบนตามปกติใช่ไหมฮะ อ่า เนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดเราเราก็ไม่ได้อยู่กับมือถือตลอด มีลูกค้าเช็คอินตอนนั้น แล้วเราไม่ได้ดู แล้วก็การแจ้งเตือนเนี่ย มันก็มีเยอะแยะมากมายไปหมดนะฮะ แล้วก็ลูกค้าที่ลูกค้าเช็คอินเนี่ย มันก็เลื่อนลงไปไกลแล้ว เราก็ไม่ทันได้สังเกต เราก็ต้องเลื่อนๆหาดู ก็ไม่สะดวกนะ ถ้าเผื่อว่าเราอยู่ตรงนั้นพอดี แล้วเห็นลูกค้ากดเข้าไปมีลูกค้าเช็คอินพอดี อันนั้นก็ ก็ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็สามารถดูได้ แต่ว่าถ้าเผื่อว่ามันเลื่อนลงไปไกลเนี่ย เราก็ลำบากเราที่เลื่อนไปดูนะ ทีนี้ถ้าจะเอาให้ง่ายกว่านั้นนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่เพจนะฮะ ก็เอานิ้วไปจิ้มตรงขีดสามขีดบนขวามือเนี่ยนะครับ อ่า จากนั้นก็เลือกเพจของคุณนะฮะ ตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็เลือกเพจที่เราต้องการดูเช็คอิน ผมเลือกเพจร้านผมนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงลูกแก มันก็เข้ามาที่หน้าเพจเรานะฮะ วิธีการดูนะครับ จะเห็นแถบบาร์ด้านบนนะมันจะมีคำว่าภาพรวมโฆษณาคำสั่งซื้อ ให้เราเอานิ้วจิ้มแล้วก็เลื่อนมาทางซ้ายหน่อยหนึ่งนะฮะ จากนั้นเราจะเห็นที่การแจ้งเตือน แล้วก็นิ้วจิ้มไปเลย อันนี้คือการแจ้งเตือนในเพจนั้นๆที่เราเลือกนะครับ เราต้องมาดูที่ตรงนี้นะ ถ้ามีลูกค้าเช็คอิน แต่ถ้ามีลูกค้าเขากดถูกใจโพสต์ถูกใจนู่นนี่นั่นมีคอมเมนต์ มันก็จะแจ้งเตือนมาที่นี่เช่นเดียวกัน ซึ่งมันจะเป็นการรวมการแจ้งเตือนทั้งหมดนะฮะ มันจะไม่มีการแยกนะครับ ว่าเราอยากจะดูแค่เช็คอินอะไรประมาณนั้นนะฮะ เราก็ต้องเลื่อนดูเอง แต่เพียงแต่เราก็ไม่ต้องไปดูการแจ้งเตือนรวมกับ Facebook ส่วนตัวเราอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำนะฮะ มันก็ซอสลงมาให้แคบลงหน่อย เหลือแค่การดูในเพจก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงเท่านั้นเอง อ่า เราก็เลื่อนลงมา เนี่ยมันก็จะมีนี่ทำแอดเราเจอแล้วเห็นไหม มีลูกค้าเช็คอินเห็นไหมครับ ได้เช็คอินที่ก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงลูกแกเราก็ต้องเนี่ยเราก็ต้องไล่ๆดูมาแบบนี้นะพอเรากดเข้าไป อ่าเราก็จะเจอโพสต์ที่ลูกค้าเช็คอินนะทีนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็สามารถที่จะแชร์ได้นะเนี่ยตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเผื่อว่าเขาเช็คอินเราแล้วก็โพสต์เป็นสาธารณะสังเกตตรงข้างๆอำเภอธรรมกาเนี่ยจะมีลูกลูกโลกนะฮะอันนี้อันนี้คือเขาโพสต์เป็นสาธารณะเราสามารถแชร์ได้นะครับแต่ถ้าตรงนี้เขาไม่ได้โพสต์เป็นสาธารณะ เราไม่สามารถแชร์ได้นะครับอันนี้เขาสาธารณะเราแชร์ได้อะเราก็อาจจะกดหัวใจให้เขาหน่อยนึง แล้วก็อาจจะคอมเมนต์ว่า ขอบคุณ อ่ะเราก็อาจจะเม้นว่าขอบคุณมากนะครับขอแชร์นะครับก็ขอบคุณเขาซะหน่อยนึงขอแชร์เป็นมารยาทนะครับเขาอุตส่าห์เช็คอินรีวิวให้เราเนาะ เราก็เอานิ้วเราก็กดส่งก่อนนะคอมเมนต์ก่อนโอเคจากนั้นเราก็มากดที่แชร์เลยนะฮะตรงนี้ปุ๊บ อ่าแล้วเราเลือกไปที่เพจ เราเลือกเพจที่เราต้องการแชร์เลือกก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงลูกแกนะฮะ โอเคมันก็มาที่หน้าเพจเราแล้วเราก็อาจจะเขียนอะไรซะหน่อย อ่าประมาณนี้ก็ได้ขอบคุณสำหรับรีวิวนะครับอ่าแล้วเราก็เอานิ้วไปจิ้มที่เผยแพร่ด้านบนขวามือนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเราแชร์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้อันนี้แถมนะฮะไหนๆก็เข้ามาตรงนี้แล้วแล้วผมก็ยังไม่ได้แชร์ไปด้วยนะ โอเคอันนี้คือวิธีการดูโพสต์ที่ลูกค้าเช็คอินในเพจนะฮะซึ่งมันค่อนข้างมันค่อนข้างยุ่งยากนะมันมันไม่ได้แยกกันนะครับ ทีนี้ อีกวิธีหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยจะเห็นว่ามีแอปที่ชื่อว่า Business Suite อยู่นะฮะข้างบนเนี่ย แต่เดิมเนี่ยมันคือแอป Page Manager ที่เป็นรูปธงสีส้มถ้าใครเคยใช้แล้วจำกันได้ทีนี้มันอัปเดตมันเปลี่ยนมาเป็น Business Suite แล้วนะฮะเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามมันนะทีนี้เราลองเลือกเข้าไปดูฮะ เนี่ยรูปแบบมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับมันจะเข้ามาที่หน้านี้เราอันนี้ผมอยู่ที่เพจผมเลยนะก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงลูกแกนะฮะแล้วก็วิธีการดูนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ฮะดูกิจกรรมทั้งหมด ตรงนี้เลือกเข้าไปเลย ตรงนี้แหละครับก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะเหมือนกับที่เราดูในแอป Facebook ปกติเลยเราก็ต้องเลื่อนหาดูอย่างเงี้ย เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาดูจนกว่าเนี่ยเจอแล้วนะฮะ เนี่ยเจอแล้วคุณธัญญาเขา เช็คอินให้เหมือนกันเลยคลิกเข้าไปโชว์เหมือนกันเลย ซึ่งไม่ต่างกันเลยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไอแอปตัวเนี้ยตอนที่มันยังเป็น Page Manager อยู่ หรือว่าตัวจัดการเพจที่เป็นภาษาไทยนะครับเราสามารถที่จะเลือกดูเฉพาะเช็คอินได้ เอาเฉพาะที่ลูกค้ากดเช็คอินเรานะครับไม่ต้องมีการแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นกดไลค์อะไรคอมเมนต์ไม่มี นะแต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับซึ่งค่อนข้างยุ่งยากแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีที่ให้ดูเลยในมือถือนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการในคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ โอเคมาในคอมแล้วนี่รูปแบบมันก็เปลี่ยนไปหมดนะฮะอันนี้ผมอยู่ใน Dark Mode นะครับ ก็ก่อนอื่น ก็เหมือนกันนะครับถ้าเผื่อว่ามีลูกค้าเช็คอินเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาที่การแจ้งเตือนตรงกระดิ่งด้านขวาบน เนี่ยตามปกตินะครับถ้าเผื่อว่าเราได้ดูพอดีก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้อยู่หน้าจอแล้วมันเลื่อนลงไปไกลเนี่ยเราก็ ไม่รู้นะฮะเราก็ไม่รู้ว่ามีการเช็คอินเนาะ ทีนี้วิธีการดูนะครับให้เราเข้าไปที่เพจของเรานะฮะเราก็มาเลือกเพจของเรา ก๋วยเตี๋ยวพี่กะเหรี่ยงลูกแก พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะฮะเราจะไม่สามารถที่จะดูเช็คอินได้ในรูปแบบใหม่ในคอมพิวเตอร์ณตอนนี้นะฮะ ในในหน้าจอที่เห็นอยู่ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะดูได้เลยว่ามีเช็คอินตรงไหนนอกจากว่ามีการแจ้งเตือนมาที่กระดิ่งตรง Facebook ส่วนตัวเราซึ่งอย่างที่บอกนะครับถ้ามันเลื่อนลงไปไกลเราก็ไม่รู้เลยว่ามันมีการเช็คอินอ่าไม่เหมือนแบบเก่าทีนี้ Facebook เขาก็มีวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะตรงนี้ฮะมันจะมีคำว่าหากต้องการคุณสามารถเปลี่ยนไปใช้ Facebook แบบคลาสสิกได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อจัดการเพจอันนี้ถ้าเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะคืนสภาพ Facebook ไปหน้าตารูปแบบเก่าแบบคลาสสิกที่เราคุ้นเคยกันอันนั้นเนี่ยก็สามารถดูเช็คอินได้ตามปกตินะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวนะวันใดวันหนึ่งเนี่ยผมว่ามันต้องเอาออกแน่นอนเพราะว่ามันจะบังคับให้ใช้รูปแบบใหม่ตลอดไปแล้วนะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่า เราจะไม่สนใจตรงนี้นะฮะ ว่ามันให้เปลี่ยน สี่สิบแปด ชั่วโมงเราจะไปในที่ที่ เราสามารถจะทำได้ตลอดไปนะครับมาตรงนี้ฮะให้เราเลือกตรงนี้ครับ Business Suite นะฮะ ปึ๊บ อ่ามันก็จะเข้ามาในหน้าของ Business Facebook คล้ายๆกับในมือถือนะครับแต่เป็นรูปแบบของคอมพิวเตอร์อ่าทีนี้ให้เราก็มาตรงนี้ครับ ตรงเครื่องมือเพิ่มเติม พอกดเข้าไป หน้านี้จะเด้งขึ้นมาให้เราเลือกตรงนี้ครับดูหน้านี้ พอเข้ามาที่ตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็น Facebook รูปแบบคลาสสิกรูปแบบเก่าที่เราคุ้นเคยกันแต่ว่ามันมาอยู่ในตัวของ อ่า Business Facebook หรือว่า Business Suite นั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีการเข้ามาเพื่อที่จะดูว่าลูกค้ามีลูกค้าเช็คอินหรือเปล่านะฮะซึ่งมันค่อนข้างยุ่งยากแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีให้ดูเลยจริงไหมฮะสมมุติเข้ามาเนี่ยเราคุ้นเคยอยู่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละรูปแบบนี้นะครับวิธีการดูเช็คอินเราก็เข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามาที่การแจ้งเตือนตรงนี้นะฮะ อ่าพอเข้ามาปุ๊บหน้านี้ถ้าใครเคยเข้ามาจะคุ้นเคยกันมากนะครับ วิธีการดูเช็คอินนะฮะให้เรามาดูตรงนี้ครับ เนี่ยจะเห็นคำว่ากิจกรรมนะ แล้วก็เลือกเลย พอเข้าแถบกิจกรรมปุ๊บจะสังเกตมันมีอะไรบ้างมีรีวิวคำแนะนำแล้วก็มีเห็นไหมฮะเช็คอินแล้วก็การกล่าวถึงแล้วก็การแชร์คือมันจะแบ่งแยกการแจ้งเตือนเลยนะครับรีวิวแนะนำก็เป็นการรีวิวให้ดาวเพจนะครับเช็คอินก็ที่ลูกค้าโพสต์แล้วก็เช็คอินตรงนี้มันจะแยกให้เลยนะครับเดี๋ยวลองเราคลิกเข้าไปดู อ่าอันนี้นะครับมันเป็นการดูเฉพาะเช็คอินอย่างเดียวเลยนะฮะเราลองเลื่อนมาดูอ่าเห็นไหมฮะ อ่าจะเป็นการเช็คอินอย่างเดียวเลย ไม่มีการแจ้งเตือนนู่นนี่นั่น ไม่มีการแจ้งเตือนส่วนตัวอะไรมารวมกันเลยนะครับเป็นการดูเช็คอินอย่างเดียวเลย แล้วก็เราก็สามารถที่จะแชร์ได้นะครับถ้าเผื่อก็โพสเป็นสาธารณะนะตรงนี้เราก็สามารถแชร์ได้ตามปกตินะครับ ส่วน แท็บต่อไปนะครับก็เป็นการกล่าวถึง อพอคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะโชว์ว่าโพสต์ไหนมีลูกค้าได้กล่าวถึงเพจเราบ้างนะครับมันก็จะซอสมาให้เลยนะซึ่งสะดวกมากๆเลยนะครับสุดท้ายก็เป็น แท็บของการแชร์เนาะ มันก็จะเข้ามาเฉพาะที่เกิดการแชร์ขึ้นของเพจเรานะครับเฉพาะแชร์อย่างเดียวเลยเนี่ยผมเพิ่งแชร์มาเห็นไหมผมเพิ่งแชร์มาที่หน้าเพจนะฮะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ <coughs> ได้แชร์ไปในกลุ่ม นะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมแชร์มาใน Facebook ส่วนตัวก็คือเป็นแหล่งรวมของการแชร์นะไม่ว่าคุณจะแชร์เองหรือลูกค้าเอาไปแชร์นะครับมันก็จะโชว์ตรงนี้นะ โอเคแล้วเราก็กลับมาที่หน้าหลัก ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์นะครับเราจะ เราจะใช้รูปแบบเก่าในนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับหรือถ้าใคร จะใช้ในรูปแบบใหม่ก็ได้เพียงแต่ว่ารูปแบบใหม่หน้าตาอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะดูเช็คอินได้เลยนะครับผมพยายามหาแล้วมันไม่มีนะไม่รู้ว่าอีกหน่อยมันอัปเดตมันจะมีหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาโดยการไปดูในตัว Business Facebook หรือว่า Business Suite ได้อย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะฮะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการดูโพสต์ที่ลูกค้าเช็คอิน Facebook ในเวอร์ชันใหม่นะครับซึ่งยุ่งยากกว่าเดิมแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีให้เราดูเลยนะฮะก็เดี๋ยวปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเช็คอินหรือว่าจุดเช็คอินเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับซึ่งถามผมเข้ามานะแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะทยอยทำคลิปเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องทุกคนอย่างเร็วที่สุดละกันนะครับโอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่อง Beeyond Channel ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นำมาเสิร์ฟให้เป็นประจำแน่นอนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ